สวัสดีครับน้องๆที่ ยังไม่มีที่เรียนนะครับพี่ชื่อนายสรวุฒิ กสินานะครับพี่แม็กกี้นะครับเป็นประธานนักศึกษานะครับสาขาการตลาดนะครับผม
นะครับวันนี้ก็ ผมนะครับนายโซนสิงห์นะครับหรือแม็กกี้นะครับคณะเป็นคนฟรีแมนนะครับ ซึ่งมาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่นะครับอันนี้น้องคนไหนครับอยากร่วมเล่นกลกับพี่ครับ ขึ้นมาเลยครับคนนี้ครับไปเล่นอยู่ที่ปากช่องนครราชสีมามาแล้วนะฮะ รู้สึกว่าดึงผ้าออกนะครับปรากฏว่าเลือดสาดเลยนะครับรู้สึกน้องคนนี้จะเป็นยังไงครับน้องอีกคนครับช่วยพี่ดึงผ้าหน่อยครับดูด้านนี้นะครับนับ1 2 3ปึ๊บ
ก็ยินดีต้อนรับน้องๆนะครับที่จะเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่นะครับในสาขาวิชาการตลาดนะครับสาขาของเราก็มีกิจกรรมมากมายนะครับที่จะให้น้องๆนะฮะได้มา ร่วมนะฮะมาเรียนนะครับผมซึ่งมีทั้ง การเรียนในห้องเรียนและนอกห้องเรียนครับมากมาย ซึ่งน้องๆอยากเป็นนักการตลาดก็มีอาชีพหลายอาชีพนะครับที่จะให้น้องๆได้ เรียนรู้นะฮะถ้าจบการตลาดแล้วมีงานทำอย่างแน่นอนครับผม ครับแล้วพบกันที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรตินะครับสาขาวิชาการตลาดครับผม